สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้เกี่ยวข้าวอีกแล้วครับ ของลูกพี่เสริมครับเจ๊สอนนะครับ วันนี้เสี่ยนุกับเจ้าช้างจัมโบ้หัวแอร์นะครับ ลงเกี่ยวครับ ข้าวหอมปทุมครับผม จัดให้ครับวันนี้ ลงเกี่ยวแล้วโดยเสี่ยนุครับวันนี้ ลำเดียวครับวันนี้มา จัดให้ครับ ลงเกี่ยวแล้วครับ แดดเปรี้ยงๆครับวันนี้ นะครับวันนี้เสี่ยนุ จัดให้ครับ กับข้าวหอมปทุมนะครับ นี่ลง เกี่ยวกันสดๆเลยครับวันนี้ กับเจ้าช้างจัมโบ้ครับผม 461นะครับหัวแอร์ ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะครับ ครับโอ้โหเกี่ยวกันเนียนๆสวยๆครับ ครับกับเจ้าช้างจัมโบ้ ไปดูกันนะครับวันนี้ รถลากลงทางโน้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับ หอมปทุมนะครับ ของ พี่เสริมและเจ๊ไกสอนครับ วันนี้เสี่ยนุก็มา เกี่ยวให้นะครับ กับเจ้าช้างจัมโบ้นะครับ คลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เรา มาผิดทางครับ เราเบ้าข้าวกันตรงนู้นครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ครับ ช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ